สวัสดีครับ เพื่อนๆผมจะบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ การ เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวก่อนตอนนี้เพื่อนๆนักเตะแดนกลางผม ตอนนี้นะครับ แดนกลางผม3ตัวไม่มี skill one touch pass นี่ครับ ผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับแดนกลางผม เนี่ยครับ3ตัวเนี้ยไม่มี skill one touch pass มันจะเกิด มันจะเคาะบอลดีไหมเดี๋ยวเพื่อนไปดูครับ แล้วถ้าผมเปลี่ยน ใส่ skill one touch pass ไปอ่ะ มันจะเคาะบอลแดนกลางเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนมาเปรียบเทียบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดู3ตัว ตอนนี้ไม่มี แดนกลางไม่มี skill one touch pass นะครับ มันจะเคาะแบบ เห็นไหมเพื่อนมันจะ ไม่ค่อยแม่นไม่ค่อยแบบปุ๊กปักปุ๊กปักอะ แต่ผมเพื่อนๆลองดูนะเดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนใช้ตัว ที่มี skill one touch pass เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกัน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาตัว นี่ครับ นี่ครับ skill one touch pass หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับคือการเคาะบอล อ้าวทำไมกดไม่ติดอ่ะ นี่ครับแบ็คแฮมมี แมสซี่มี เดวิดเดบอย ก็มี เพื่อนเพื่อนเคยสังเกตไหมครับว่า skill แต่ละ skill มีประโยชน์ครับ ทำให้การเคาะบอลมันไหลลื่นอ่ะเนี่ยเพื่อนๆครับ3ตัวเนี้ยมี skill one touch pass เดี๋ยวเพื่อนๆมาดู กันว่ามันจะเคาะบอลแตกต่างกันไหม มันจะเห็นผลอ่ะชัดๆอ่ะเพื่อน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูเดอะบอยดิ ดูเดอะบอยส่งหรือโคตรไวอ่ะ เอามันจะขึ้นมาทำไมวะ นี่ซาบี้อลองโซ แล้วก็เมสซี่เดอะบอย เห็นไหมมันจะเคาะแบบ มันจะ เพื่อนดูมันจะเคาะแบบไวไวกว่าเดิมอ่ะ ไวกว่าเมื่อกี้ เพื่อนสังเกตดูไหม สามตัวเนี้ย มันจะส่ง นักเตะมันจะส่งบอลแบบแม่นมากอะแล้วแบบป๊อกป๊อกป๊อกเลยอะเห็นไหมเห็นไหม เพื่อนดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนดูดิ ยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวมาชมในแมตช์นี้ แมตช์แบบมีคู่ต่อสู้เลย เดี๋ยวเพื่อนดูนะ เห็นเพื่อนดูสามตัวนี้นะ เห็นไหมเพื่อนดู มันจะ เคาะแม่นมากอ่ะเพื่อน อันนี้เป็นเทคนิคที่ใครหลายคนใช้กันนะครับ เลือกตัวที่มีสกิล One Touch Pass แล้วถ้าเรามีทั้งทีมอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อน ถ้าเรามีสกิล One Touch Pass ทั้งทีมอ่ะ เพื่อนดูมันเคาะดิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม มันจะคล่องกว่า เพื่อนมันจะคล่องกว่า เพื่อนสังเกตดูไหม ใครคิดว่าสิ่งที่ผมพูดมีประโยชน์เพื่อนฝาก กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อน ให้เป็นกำลังใจให้ ผมนะครับเพื่อนๆ จะได้ทำคลิปดีๆมาบอกเพื่อน เห็นไหมครับเพื่อนดูมันเคาะเลยโคตรปกปักปกปักเลยอะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ออกไปครับเพื่อนๆให้คนที่ เล่นใหม่ๆครับเพื่อนๆ มือใหม่ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนดูสังเกตดูเห็นไหม มันจะเคาะแบบ แม่นแม่นโคตรแม่นอ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเพื่อนคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ